สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องออยลี่ชนีไทยนะคะ วันนี้ออยจะมารีวิวน้ำหอม 7-Eleven นะคะ คือ ทุกคนคิดเหมือนออยไหมว่า เซเว่น อีเลฟเว่น อ่ะ เป็นศูนย์รวม ของดีประเภท ไม่ใช่เป็นศูนย์รวมของดีๆ
ทำไมออยทำไม
ทุกประเภททำไมออยถึงพูดแบบนั้นใช่ไหมคะ เพราะว่าทั้งเครื่องสำอางเอ่ย ทั้งน้ำหอมเอ่ย ทั้งโลชั่น ครีม เซรั่ม วิตามิน คือทุกอย่างรวมอยู่ในเซเว่น ถูกและดีด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ถูกทั้งหมด อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ดีทั้งหมด แต่ก็เรามั่นใจได้ว่าของที่ขายอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นก็คือเป็นของแท้นะคะ ส่วนวันนี้ออยจะมารีวิวน้ำหอม ออยจะบอกว่าออยเป็นคนหนึ่งที่เป็นสาวกน้ำหอมที่มีขายอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เพราะว่ามันขวดเล็กกระทัดรัดสามารถพกพาไปได้ทุกที่ เราสามารถพกใส่กระเป๋าใบเล็กๆ แล้วก็ฉีดระหว่างวัน ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ ปกติออยก็ไม่ฉีดระหว่างวัน เพราะว่า เอ่อ ส่วนมากมันก็หอมติดทนนานอยู่แล้วนะคะ ส่วนวันนี้ออยจะมารีวิวน้ำหอมกลิ่นของ คิวเพส ยี่สิบสี่ นะคะ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง คือออยต้องบอกเลยว่าออยเป็น สาวกของน้ำหอม คิวเพส อยู่แล้ว นี่ อันนี้จะเป็นกลิ่น Sweet Musk นะคะ เป็นขวดสีชมพูน่ารักสดใส อันนี้เขาอ่าออยจำไม่ได้ว่าออยซื้อเมื่อไหร่ แต่ว่ามันใช้ค่อนข้างที่จะได้นานนะคะ แล้วกลิ่นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าอันนี้กลิ่นดีอยู่แล้ว แล้วออยก็ไปเจอตัวใหม่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น คือ นี่ เห็นไหมคะ กลิ่นนี้ออยไม่เคยลอง แต่พูดถึงสรรพคุณของเขาคือเขาหอมติดทนนานอยู่แล้ว หัวน้ำหอมแท้จากยุโรปอยู่แล้ว ส่วนน้ำหอมตัวนี้ก็เป็นของยาย่านะคะ จาก คิวเพส นั่นเอง เราจะเห็นว่ายาย่าเป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำหอม คิวเพส นานมากนะ หลายปีแล้วนะ นี่ก็คือ คิวเพส Julius Rose Eau de Parfum นะคะ เป็นน้ำหอมสำหรับผิวกาย น้ำหอมจากฝรั่งเศสที่รังสรรค์ จากมวลดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ อันนี้ก็คือหอม หอมแล้วติดทนนานเหมือนกัน แล้วก็เคลมปกติว่าสามารถฉีดได้หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งติดทนนานตลอดวันถามว่าเราเคยนับไหมว่าขวดหนึ่งมันฉีดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งไหม เราไม่เคยนับ แต่รู้ว่าเออมันใช้ได้นานจริงไม่ใช่สองอาทิตย์หมดอย่างเงี้ยนะคะ สามอาทิตย์หมดอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ แล้วกลิ่น เดี๋ยวนะ เราจะมาลองพร้อมๆกัน โอ้ กลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นหวานน่ะเป็นกลิ่นสาวหวานโรแมนติกอะกลิ่นแบบถ้าเปรียบเทียบเหมือนการ์ตูนก็เป็นคิตตี้สีชมพูชมพู ออยชอบกลิ่นนี้นะออยชอบกลิ่นนี้ แต่ถามว่ากลิ่นนี้เดี๋ยวนะ ออยว่า Sweet Musk อะมันจะออกคล้ายๆกับแป้งเด็กนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่กับแป้งเด็กเกินไปนะถ้ามันเป็นกลิ่นแป้งเด็กมันก็เด็กๆใช่ไหมล่ะอันนี้มันไม่มันออกคล้ายๆแป้งเด็กแต่กลิ่นจะ ไปทางดอกไม้มากกว่าแป้งเด็ก แต่อันนี้บอกสายคุณหนูสายหวานสายแบ๊วสายอยากอ้อนแฟน โอ๊ยแบบ ยิ่งดมยิ่งติดอ่ะอ่าสิ่งที่อยู่ในขวดนี้ก็คือมันเป็นดอกไม้นานาพันธุ์ที่เขาเอามาผสมในขวดนี้นะคะอยากจะบอกว่ากลิ่นผ่าน ต่อไป คือ ยี่สิบสี่ เซเว่น นะคะของ Essence คือออยเคยรีวิวไปแล้วของอันนี้แต่สีตรงนี้มันจะออกสีส้มๆนะอันนั้นอะกลิ่นหอมติดทนนานเหมือนกันเพราะว่าออยจำได้ว่าออยฉีดประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วเราไปทำงาน แล้วประมาณบ่ายสองอ่ะออยนั่งตรงข้ามกับเพื่อนร่วมงานแล้วเขาถามว่าเฮ้ย ฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรวะทำไมหอมจังอย่างเงี้ยก็คือแบบคุณก็นับไปอ่ะจากเจ็ดโมงครึ่ง โอ๊ยทำไมแกะยากจังเลยอ่ะโอเค เออถ้าถามว่าทำไมมันถึงสองร้อยครั้งเนาะ นี่ก็คือ ขนาดขวด Q Place Essence ยี่สิบสี่ สิบเจ็ด นะคะ นี่ คือก็คือขนาดมันก็ต่างกันเห็นเห็นเนาะอันนี้ก็ถ้าจะถึงสองร้อยก็เรื่องปกติธรรมดาแต่ถามว่าถึงสองร้อยไหมอันอันนี้เราไม่รู้เราไม่เคยนับแต่ถามว่ามันใช้ได้นานไหมมันใช้ได้นานแล้วก็คือเคยเห็นน้ำหอมปลอมที่ไม่ใช่น้ำหอมปลอม เออฉันจะพูดว่ายังไงดีน้ำหอมที่เขาขายเป็นซีซีที่ตลาดอะเอออันนั้นเราสมัยก่อนเราเคยซื้อมาแล้วมันระเหยเร็วมากแต่อันนี้ไม่ระเหยเร็วและอันนี้ก็ไม่มันทั้งสองอย่างทั้งสองตัวนี้มันไม่ระเหยเร็ว เหมือนกันแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ L เยอะเกินไปแล้วก็เป็นหัวน้ำหอมแท้จากฝรั่งเศสนะคะเดี๋ยวเรามาลอง เฮ้ย อันนี้ก็ยังไม่ฉีดนะ ไม่ได้อวยอ่ะ แต่กลิ่นเหมือนน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์ เวลาที่ เราไป test น้ำหอม ไปลองกลิ่นน้ำหอมซื้อน้ำหอมที่เคาน์เตอร์ Eve and Boy นั่นคือ น้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์ กลิ่นมันใช่อ่ะ เฮ้ยมันน้ำหอม counter brand อะ มันกลิ่นเหมือนน้ำหอม counter brand อะ เอส เอ็น N Red ทเวนตี้โฟร์ เซเว่น Perfume Spray for Women ที หนึ่งเก้าสอง นะคะ ผลิตจากหัวน้ำหอมแท้จากฝรั่งเศสนะคะ ติดทนนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลิ่นดอกไม้ผสมกับ fruity นะคะ ก็คือผลไม้ ให้กลิ่น ออกสไตล์แนวหอมหวานนะคะ ก็คือสไตล์หวานออยเคยใช้ก่อนหน้านี้คือสีส้มๆ อันนั้นจะเป็นแบบ หอมแบบสดชื่น หอมแบบขี้เล่นเหมือนสดใสเหมือนเด็กวัยรุ่นนะคะ แต่อันนี้จะเป็นออกแบบหวานอยู่แต่อันนี้ออยยังไม่เคยลอง อันเนี้ยเขาเคลมบอกว่า หวานใช่ไหม เป็นกลิ่นหวานละมุนใช่ไหม สไตล์หวานเย้ายวนใช่ไหม กลิ่นโอเค กลิ่นหอม แต่ถามว่าหวานไหม สู้คิวเพชรไม่ได้ จูเลียน โรส เราว่ากลิ่น sweet กว่า อันนี้จะออกกลิ่นน้ำหอมเขาแต่มันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่หวาน
อันเนี้ย
แล้วบวกเซ็กซี่นิดๆ ไม่ได้หวาน แบบสาวหวาน แต่จะหวานซ่อนเปรี้ยวหวานแบบเซ็กซี่ ถ้าจะให้เลือกบอกเลยว่าอีฉันเลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้จริงๆว่าจะ ลงคะแนนให้กลิ่นไหน แต่ถ้าใครสนใจที่จะซื้อทั้งสองกลิ่นเลยก็ได้ เพราะว่าสองกลิ่นนี้ผ่านนะคะ หอมทั้งสองกลิ่นเลยกลิ่นดูแบบไม่แข็งจนเกินไปนะคะ นี่นี่ก็เป็นน้ำหอมที่ออยรีวิวนะคะ อยากจะบอกว่าออยเป็นสาวกของน้ำหอมคิวเพสอยู่แล้วนะคะ ก็หอมเหมือนกันเพราะว่า เป็นออยก็ใช้มาแล้วนะคะ เป็นกล่องสีส้มนะคะ กลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้รุ่นที่เก้าสุพัชราเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้ว